คล้ายๆกับปลาซิวบ้านเฮาเนาะแต่ว่ามันตัวใหญ่เลยทุกคนเห็นบ่ ก็ตัวเขาเฮ็ดแบบปลากระป๋องอะนะเฮ้ยแล้วบ่ฮู้เนาะอันนี้มันแซมเก่าหว่านแหแต่ข่อยหว่านอยู่น้ำห้วยน้ำห้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาหว่านแหอยู่ทะเลมันสิได้ปลาจักตัว
Ya, ya.
เนี่ย
Oke. Iya.
ทุกคนน่ะข่อยย่างมาข่อยเห็นเขาหาปลาเด้ข่อยสิมาเบิ่งเนาะว่าเขาปลาหยังเนาะ โอ้ทุกคนเป็นปลานี่เลยเนาะ โอ้ทุกคนเขาเพิ่นตึกแหเอา เป็นปลานี่อยากให้ทุกคนเบิ่งนี่นะ นี่นะ โอ้บ่คือปลาบ้านเฮานี่เนาะอันนี้เป็นปลาทะเล ไปถามเราว่าเราจับปลาเดี๋ยวเราเอาไปกินเฮ็ดกินบ่เราเอาไปแต่งกินบ่หรือว่าเอาไปขาย แต่เราว่าเราบ่เข้าใจเนาะบ่เป็นหยัง ข่อยว่าน่าจะเอาไปกินเนาะนี่ทุกคน วู้ แนวนี้ก็ที่มีคันเบ็ดของเรา คันเบ็ด แต่ตอนนี้เรากำลังควงแหอยู่ เออแปลกดีเนาะ อยู่บ้านเฮามีแต่ควงแหอยู่น้ำอยู่หนองแล้วก็อยู่ห้วยอยู่อย่างเนาะแต่อันนี้มาควงแหอยู่ทะเลเลย <laughs> เดี๋ยวก็จะถามเบิ่งว่าเราควงแหต่อไปเราสิได้บ่นี่โอ้แต่ว่าเราได้หลายเลยทุกคนเห็นบ่ นี่เป็นปลาแบบ ข่อยบ่ฮู้ว่าชื่อมันหยังนี่นะ คล้ายๆกับปลาเฮาเห็นในปลากระป๋องนะแมคคาเรลหยังหั้นนะเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งว่าเราหว่านแหสิได้บ่เนาะสุดนี้เนาะ มาเบิ่งหว่านแหอยู่ทะเลทุกคนเด้อ โอ้ต้องรอจังหวะนิดนึง หว่านไปแล้วหว่านไปแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งทุกคนว่าสิได้บ่ปลาเนาะ เอ้ย ปลาบ่หลายๆทุกคน มาเบิ่งมาเบิ่ง ว้าว โอ้ย เฮ้ย My phone ว้าว ทุกคนมาเบิ่งปลาก่อนแต่ว่าโทรศัพท์ก็ตกน้ำทุกคน โอเคผมไปยังเลี้ยวมาเบิ่งปลาก่อน ว้าว You got a lot of fish. โอเคทุกคนมื้อหนึ่งข่อยเบิ่งพาทุกคนไปเบิ่งเขาเจ้าหว่านแหเนาะบังเอิญโทรศัพท์ข่อยมันตกลงน้ำเลย เนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังนี่นะ ข่อยแกะศพออกแล้วเนาะแกะเคสออกแล้ว หวังว่าน่าจะบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวนี้คือปลาที่เราหาที่เราตึกมามื้อหนึ่งนี่เห็นบ่ ทุกคน เราจะปลดออกจากแหเนาะแล้วก็เอามาใส่ นี่คือเราตึกมาแล้วเนาะ So what they call this fish, the name?
Gerobokan.
กระบอกกัน
Iya.
กระบอกกันชื่อปลาตัวนี้มันชื่อกระบอกกัน ปลาทะเล Can I try? Can I? I wanna try. Can? โอเค โอเค เดี๋ยวข้อยสิลองตึกทุกคน ດຽວຂ້ອຍຊິລອງຫວ່ານແຫຢູ່ແຄມທະເລເນາະທຸກຄົນ ວ່າຂ້ອຍຊິໄດ້ປາຢູ່ບໍ່ ຈັກໂຕເນາະ. ຕຶກແຫຢູ່ທະເລຄັ້ງທຳອິດຂອງຂ້ອຍ ທຸກຄົນມາເບິ່ງເດີວ່າຊິມີຫຍັງ. We just hold this, right? In the hand, right? Is it?
Yeah.
Okay, I think this one. Okay. ມາ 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 ທຸກຄົນ ຊິພາຕຶກແຫ. Yeah?
Yeah, oh, good, good.
ໂອເຄ ເອີຍ ລະບໍ່ຮູ້ເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນແຊ້ມເກົ່າຫວ່ານແຫ ແຕ່ຂ້ອຍຫວ່ານຢູ່ນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳຮ່ອງເນາະ ແຕ່ນີ້ຈະມາຫວ່ານຢູ່ທະເລມື້ນີ້. ມາ ມາ ທຸກຄົນມາຫວ່ານແຫ. <laughs> ດຽວເຮົາຊິມາຫວ່ານແຫຢູ່ທະເລ ມັນຊິໄດ້ປາຈັກໂຕ. Can you tell me, okay, where? I don't know where is the
Up there.
The fish up there. Okay. ບໍ່ສົນເລີຍ ປຽກກັບປຽກແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
Yeah, yeah.
Yeah?
Okay. Yeah, yeah.
Yeah?
Okay. Yeah.
ໂອ້ <laughs> ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວຢູ່ທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ ໜຶ່ງໂຕ ສອງໂຕ ໂອ້ ກໍປະມານ 10 ກວ່າໂຕ. ໂອ້ yeah, good, good, good. ໄດ້ເສີຍທຸກຄົນ ນີ້ ປາ ປາ ດຽວເຮົາເອົາປາໄປໄວ້ກ່ອນ ໃຫ້ລາວຫວ່ານອີກເນາະ ເທື່ອໜຶ່ງ. ນີ້ທຸກຄົນ ປາທີ່ໄດ້ມື້ນີ້ ນີ້ ມັນກໍຈະເປັນປາ again, what the name?
Gerobokan.
ກໍບຣອກັນ ກະໂຣໂບກັນ ນີ້ປາກະໂຣໂບກັນ ຄ້າຍໆກັບປາຊິວບ້ານເຮົາເນາະ ແຕ່ວ່າມັນໂຕໃຫຍ່ເດ້ທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ກໍໂຕເຂົາເຮັດແບບປາກະປ໋ອງຫັ້ນນະ ເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍຄິດວ່າປະມານ 10 ໂຕ ບໍ່ແມ່ນຊ້ຳເນາະ ໜ້າຈະປະມານສີ່ຫ້າໂຕນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຂ້ອຍຕຶກມື້ໜຶ່ງນີ້ແມ່ນມັນໄປຖືກບ່ອນຂີ້ຫີນນະທຸກຄົນ ແລ້ວມັນບໍ່ສາມາດທີ່ຈະດຶງແຫຂຶ້ນໄດ້ເນາະ ຂ້ອຍເລີຍໄດ້ປະມານສີ່ຫ້າໂຕນີ້. ດຽວຂ້ອຍຂໍຕຶກອີກຄັ້ງໜຶ່ງຊະ ເພາະວ່າມື້ໜຶ່ງໄດ້ແຕ່ຫ້າໂຕເນາະ. ດຽວ ໂອ້ ແຊ້ມເກົ່າຫວ່ານແຫຢູ່ບ້ານສຳນວນເນາະ ກໍບໍ່ແມ່ນແຊ້ມດອກທຸກຄົນ ແຕ່ກໍເຄີຍຫວ່ານຢູ່ເນາະ ຢູ່ບ້ານ ແຕ່ເຮົາຫວ່ານ ເຮົາຈະຫວ່ານຢູ່ທີ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ແຕ່ອັນນີ້ມາຫວ່ານຢູ່ທະເລ ເອົາປາທະເລມາກິນ. ໂອເຄ ຊິລອງຕຶກອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. One more time. ອີກຄັ້ງໜຶ່ງທຸກຄົນ ອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. ແຕ່ຂ້ອຍຊິບໍ່ໄປຕຶກບ່ອນເກົ່າເນາະ ມັນມີຂີ້ຫີນຫຼາຍ ເອົາບ່ອນນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ເຂົາຕ້ອງເບິ່ງກ່ອນເນາະວ່າມີປາບໍ່ເນາະ. ຂ້ອຍຄິດວ່າເຂົາຫວ່ານໄປແບບຫວ່ານມົ້ວນະ ບໍ່ແມ່ນເດ້ທຸກຄົນ ເຂົາຕ້ອງເບິ່ງກ່ອນວ່າມີປາບໍ່ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າລາວເບິ່ງຈັ່ງໃດເນາະ. ດຽວຖ້າລາວບອກໃຫ້ຫວ່ານ ຂ້ອຍຊິຫວ່ານເນາະວ່າຢູ່ຈຸດໃດ.
Yeah.
No fish. <laughs> Okay. Thank you so much.
Okay.
Terima kasih. What's your name?
Kusli.
Gosli.
Yeah.
Oh.
You?
I'm Palamy.
Ampalami.
Yeah.
Yeah.
Nice to meet you, Gosli.
Yeah.
อ่าข่อยขอละวานสองครั้งทุกคนครั้งทำอิดได้ห้าโตครั้งที่สองบ่ได้จักโตเลย แสดงว่าบ่ได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะการหว่านแหอยู่นี่นะเพราะมันต้องเบิ่งก่อนว่า มันมีปลาบ่เนาะเฮาจึงหว่านเพราะว่าเฮาหว่านมั่วนี่อาจจะบ่มีเนาะเขาจะมีวิธีการเบิ่งของเขาเจ้าว่ามีปลาขึ้นมาบ่เนาะโอเค <laughs> แต่ก็เป็นประสบการณ์อันดีเนาะ I got no fish. See, but he got a lot.
Singapore ya?
Huh?
Singapore. From Singapore.
No, I'm from Laos.
No, from Laos.
Yeah, you know Laos?
No? Oh, Laos.
Yeah, Laos. I'm from Laos.
Oh, Laos, yeah.
Have you ever been to Laos? You been there?
No.
No. <laughs> You should go there.
<laughs> Yeah.
What's your name? Sorry. What?
Oh, Jum.
Jum.
Yeah, Jum.
I'm Palamy. Nice to meet you.
Okay.
<laughs> เรากำลังตึกอยู่นี่
Agree?
Oh, he fixed the net. <laughs> I broke your net, right?
Agree?
Yeah.
No problem, you happy?
I think it's okay.
It's okay.
Yeah, but I drop it. <laughs> เราถามข่อยว่าโทรศัพท์โอเคบ่นี่เด้ทุกคน ทุกคนเราบอกว่าหมู่เราสิไปออกไปตึกปลาอันนี้โอ้คักเนาะบรรยากาศเขินวิถีชีวิตของคนเขินที่อยู่แคมป์ทะเลเนาะเขาหาปลาเป็นตะม่วนอยู่เลยทุกคนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ข่อยมีความกังวลกับโทรศัพท์นี่ว่ามันสิโอเคบ่นี่เพราะว่าข่อยเฮ็ดโทรศัพท์ตกน้ำเนาะมึงเนาะข่อยใช้ถุงส่งนี่แหละแต่ว่ามันตื้นเนาะเดี๋ยวเฮ็ดตกน้ำโอเคทุกคนนะข่อยก็จะกลับไปเพราะว่าข่อยต้องไปกินข้าวเช้าเนาะโอเค so I'll go back. Sarapan pagi. <laughs> ภาษาอินโดนีเซียว่า sarapan pagi ไปกินข้าวเช้าเนาะทุกคนเนาะ Thank you so much. Terima kasih. Bye. <laughs> Okay, good. You are very good fisherman. โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวข่อยก็สิย่างกลับเลยเนาะย่างกลับไปโรงแรมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่อยก็เปียกส่งเปียกทำอิดเลยเนาะจุดประสงค์หลักๆก็อยากพาทุกคนมาเบิ่งเต่าแม่นบ่แต่ว่าย่างไปย่างมามาเห็นเราตึกแหเนาะอยู่นี่เนาะเป็นชาวประมงนี่แหละอยู่เขตนี่แหละแต่ข่อยก็เลยขอตึกแหนำเราเนาะตึกแหอยู่ทะเลเนี่ยเอาปลาเนาะก็เลยหลายเติบไหนเราตึกกันเนาะข่อยก็เลยขอตึกแต่ว่าปัญหาก็คือข่อยตึกแล้วนี่แหละโทรศัพท์ข่อยตกน้ำเนาะแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่เลยทุกคนเนาะแต่ข่อยบ่แน่ใจเนาะข่อยต้องขึ้นไปอาบน้ำแล้วข่อยสิไปเบิ่งโทรศัพท์เนาะอาจจะไปแกะออกให้บางเทื่อน้ำมันค้างอยู่ในเนาะโอเคอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เด้อทุกคนเนาะทางล่างก็สิเป็นตะเวนกำลังสิขึ้นเนาะแล้วก็ใกล้สิฮอดเวลากินข้าวเช้าแล้วก็สิจบคลิปสำหรับมื้อนี้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนบรรยากาศอยู่ที่เกาะ Lombok ประเทศอินโดนีเซีย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะว่าขอสิพาทุกคนไปหลิ้นไสหรือว่าไปเที่ยวไสเนาะแต่ว่าตอนนี้ข่อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนโอเค ไปแล้ว